ตามขวัญมาในวันนี้นะคะ จะพาไปเกาะล้านค่ะ เรามุ่งสู่พัทยากันเลย แต่รีวิววันนี้จะพาไปรู้จักอาคารจอดรถอัตโนมัติที่เกาะล้านค่ะ ต้องเข้าทางเขาให้ถูกด้วยนะคะ จะมีทางพิเศษสำหรับไปอาคารจอดรถค่ะ ซึ่งตั้งอยู่หน้าแหลมบาลีฮายเลยค่ะ ที่เป็นท่าเรือนะคะ อัตราค่าจอดชั่วโมงละ 30 บาท หรือว่าถ้าจอดค้างคืน 24 ชั่วโมง 250 บาทค่ะ เมื่อถึงช่องที่กำหนดนะคะ เขาจะให้เรานำสัมภาระลงจากรถก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยนำเข้าช่องจอดนะคะ แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะนำรถของเราขึ้นไปจอดในลานอัตโนมัติค่ะ เราก็จะได้บัตรแข็งนี้มานะคะ อย่าทำหายล่ะ แล้วก็อย่าลืมรอกุญแจรถของตัวเองด้วยนะคะ หลังจากเที่ยวบนเกาะล้านเสร็จสรรพแล้ว เราก็กลับมาที่ท่าเรือแหลมบาลีฮายค่ะ จะพาไปรับรถคืนกัน จากท่าเรือเดินมาทางซ้ายมือนะคะ แล้วก็อ้อมอาคารมาอีกด้านหนึ่งค่ะ จะมีห้องกระจกอยู่นะคะ ก็เข้าไปชำระเงินด้านในกันเลยค่ะ ภายในห้องชำระเงินเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีห้องกระจกที่สามารถดูอาคารจอดรถได้ด้วยนะ จากนั้นก็ออกไปรอรับรถที่ช่องตามที่กำหนดไว้ให้นะคะ ของเราได้ช่องเบอร์ 5 ค่ะ ก็นำใบเสร็จพร้อมกุญแจรถไปให้เจ้าหน้าที่เพื่อนำรถกลับมาให้เราค่ะ ยืนเก้ๆกังๆ เล็งแอบถ่ายอยู่ด้านนอก มีเจ้าหน้าที่เขามาเห็น แล้วเขาก็ใจดีมากค่ะ แนะนำให้มายืนตรงจุดที่ปลอดภัยนะคะ เพื่อถ่ายแบบใกล้ชิดแบบนี้อันซีนมากๆเลยค่ะ ใครไม่เคยใช้บริการลองได้นะคะ ปลอดภัยหายห่วงตามขวัญมาค่ะ